คุณผู้ชมครับและบุคคลที่สำคัญอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีส่วนร่วมมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล1โรงเรียน1นวัตกรรมคือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต2ครับท่านดร.สุชาติกลัดสุขสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านครับในส่วนของทางสพมเขต2ครับได้มีการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาต่อยอดของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนี้อย่างไรครับ
ครับครับกราบขอบคุณนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์เป็นอย่างสูง
ครับ
ที่ได้เลือกสพม.2 ซึ่ง ได้นำนโยบายของท่าน1โรงเรียน1นวัตกรรมของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล
ครับ
ให้มาออกรายการของสพฐ.ในวันนี้นะครับ ผมนำเรียนน้องอย่างนี้นะครับว่าทางสพม.2 เนี่ยได้มีการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาต่อยอดโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ1โรงเรียน1นวัตกรรมในวันนี้
ครับ
สพม.2 มีนักเรียนทั้งมีโรงเรียนทั้งหมด52โรงเรียน
ครับ
แต่ว่าเข้าโครงการเนี่ย25โรงเรียน
ครับ
นะครับสพม.2 ได้ดำเนินการตามนโยบายเลยนะฮะทั้ง4ด้านทั้งด้านคุณครูบุคลากรผู้เกี่ยวข้องทั้งด้านของโรงเรียนจะต้องดำเนินการบริหารอย่างไรทั้งผู้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาต้องทำอย่างไรแล้วก็มาต่อยอดในเรื่องของงานวิชาการโรงเรียน
ครับ
ในวันนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นไปที่1โรงเรียน1นวัตกรรมอย่างที่นำเรียนในตอนต้นทั้ง2 โรงเรียนมานะครับ
ครับ
สิ่งที่สพม.2 ได้ขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมชัดเจนในเรื่องของ1โรงเรียน1นวัตกรรมเนี่ย พี่เองมีนโยบายตามนโยบายของสพฐ.เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของพี่น้องในสพม.2 พี่น้องลูกๆนักเรียนนะครับ
ครับ
ให้มีโอกาสพัฒนาในเรื่องอาชีพ บางทีเรื่องวิชาการอย่างเดียวเหมือนทั่วๆไปนักเรียนส่วนหนึ่งก็ได้พัฒนาวิชาการ อีกส่วนหนึ่งก็ขาดไม่ได้เนื่องจากว่าลดความเหลื่อมล้ำตามความถนัดความต้องการของลูกนักเรียนเนี่ย
ครับ
เราก็เลยต้องเอาเรื่องของ1นวัตกรรม1โรงเรียนก็ได้ดำเนินการแล้วก็ประสบผลสำเร็จ สุดท้ายเนี่ยพี่อยากจะบอกน้องอย่างนี้ว่าการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนนั้นเนี่ยที่จะทำให้ คนไทยในอนาคต20ปี30ปีข้างหน้าเป็นอย่างไรเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ
นะครับและมีการพัฒนาอย่างมั่นคง นะครับสุดท้ายเนี่ย ประเทศไทยเราต้องมีการพัฒนาเป็นคนไทยที่สมบูรณ์แบบนะครับภายใต้เงื่อนไขของการศึกษาที่ว่ามั่งคั่งมั่นคง และก็ยั่งยืน
ครับผม
นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนและก็ขอบคุณท่าน เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอบคุณทีมงานที่ให้โอกาสสพม.2 เราในวันนี้นะครับขอบคุณน้องมากครับครับ
ครับผม <laughs>
ท่านผู้ชมคะอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะที่จะมานำเสนอผลงานที่เป็น Best Practice นะคะซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะคะอีกหนึ่งโรงเรียนที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นั่นคือโรงเรียนสิริรัตนาธรนะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผอ.บุษบงพรหมจันทร์ที่จะมาพูดคุยกับเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.คะสำหรับโครงการที่เป็น Best Practice นะคะของโรงเรียนในวันนี้ที่ท่านผอ.นำมาพูดคุยกับเราในวันนี้คืออะไรรบกวนท่านผอ.เล่าให้เราฟังกันสักนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ คือโรงเรียนสิริรัตนาธรของเรานะคะ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ที่ซอยอุดมสุข 30 นะคะ แขวงบางนา เขตบางนาค่ะ โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ซึ่งสิ่งที่เรานำมาเสนอในวันนี้คือ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม เป็นถั่งเช่าเพื่อสุขภาพ แล้วก็ ส่งเสริมด้านอาชีพนะคะ ทีนี้สิ่งที่โรงเรียนได้ทำก็เริ่มต้นจากการที่เราได้ทราบนโยบายนะคะ จากนโยบายสู่การปฏิบัติของโรงเรียนเราเนี่ยเราก็มาถอดบทเรียนดูว่าวัตถุประสงค์ของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็เราพอถอดบทเรียนทั้ง 4 ข้อเนี่ยเราก็พบว่าข้อแรกเลยเนี่ยเป็นการสร้างโอกาสให้กับนักเรียนนะคะได้เข้าถึงในเรื่องของการศึกษาที่มีคุณภาพ แล้วก็ ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ลดความเหลื่อมล้ำนะคะ ทั้งด้านทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคม เป็นการเสริมทักษะนะคะให้เด็กเนี่ยได้เป็นพลเมืองที่ดีในด้านทักษะวิชาการ ทักษะวิชาชีพ ทักษะชีวิต ทักษะทางด้านภาษา แล้วก็ทักษะทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะในศตวรรษที่ 21 ซึ่งก็ไปสอดคล้องนะคะกับวิสัยทัศน์ของประเทศนะคะใน
ค่ะ
Thailand 4.0 อันนี้เป็นวัตถุประสงค์อันแรกของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล พอ บทเรียนถอดบทเรียนในวัตถุประสงค์อันที่ 2 ก็คือในเรื่องของการพัฒนาผู้บริหารครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะคะในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสรรค์นวัตกรรมนะคะเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้เป็นคลังนะคะคลังของ ด้านสื่อและนวัตกรรม แล้วก็คลังความรู้นะคะให้ยั่งยืนนะคะวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 ของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลก็คือเป็นเรื่องของสถานศึกษา ให้เป็นสถานศึกษาคุณธรรมด้วย แล้วก็พร้อมที่จะ ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะให้ประเทศชาติมีความมั่นคง มั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะคะตามวิสัยทัศน์ของประเทศ ส่วนอันที่ 4 เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมนะคะการมีส่วนร่วมทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน วัดบ้านโรงเรียนนี้สำคัญมากสำหรับโรงเรียนนะคะโรงเรียนเราก็สร้าง เครือข่ายแล้วก็การมีส่วนร่วมนะคะเพื่อ ไปสู่วิสัยทัศน์ของประเทศไทยค่ะ ทีนี้โรงเรียนสิริรัตนาธรของเรานะคะ
ค่ะ
เราก็มองมุมว่าภาพในอนาคตนะคะว่าในปี 2565 เนี่ย ประเทศไทย 1 ใน 4 ของประชากรจะ มีเป็นผู้สูงอายุนะคะเราก็เลยคิดว่าโมเดลถั่งเช่าเนี่ยเราดูจาก การวิจัยทั้งในและต่างประเทศว่าถั่งเช่าเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้กับผู้สูงอายุนะคะเราก็เลยคิดว่า ส่วนนี้เราควรจะเอามาเป็นโมเดลในการขับเคลื่อนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้นำไป สร้างทักษะอาชีพได้นะคะ ดังนั้นนะคะจากงานวิจัยแล้วก็จากตรรกะความเป็นจริงว่าในปี 2565 ประชากรจะเป็น ประชากรผู้สูงอายุเราก็เลยจัดทำถั่งเช่านะคะเพื่อสุขภาพแล้วก็การมีงานทำนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่โรงเรียนได้ดำเนินการแล้วก็กระบวนการขับเคลื่อนของเราเนี่ยเราใช้วิธีการสร้างโมเดลย้อนกลับจากธุรกิจเพราะว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยเราเริ่มจากการที่ ถ้าธุรกิจโดยทั่วไปเนี่ยเราใช้จากว่าต้องทำอะไรทำอย่างไรแล้วก็ทำให้ใคร
ค่ะ
แต่โรงเรียนสิริรัตนาธรเรากลับไปว่าเราทำให้ใครก่อนนั่นก็คือเราดูจากการตลาดว่าเราจะทำให้กับใครนะคะเสร็จแล้วเราจึงย้อน backward กลับมาว่าแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะทำอะไรไปนะอันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนกลับด้านอีกจุดหนึ่งที่เราเอามาเราได้แง่คิดจากว่า ทางสวทนเนี่ยเคยทำกับอาชีวะแล้วก็กับ วิศวะนะคะว่า ในระดับปวสให้โรงเรียนเนี่ยไปอยู่ในโรงงานก็คือเรียนเรื่องความรู้เสร็จแล้วก็ไปฝึกงานที่สถานประกอบการหรือที่โรงงานใช่ไหมคะแต่โรงเรียนสิริรัตนาธรกลับใหม่ว่าเอาโรงงานมาไว้ในโรงเรียนนะคะก็เลยสร้างเป็นโรงงานนะเทคโนโลยีเพื่อชีวภาพแล้วให้เด็กเนี่ยค่ะมาทำงานนะอยู่ในโรงเรียนโดยเราเชิญผู้เชี่ยวชาญจากโรงงานหรือสถานประกอบการ
ค่ะ
มาช่วยสอนให้ในโรงเรียนนะคะก็ทำให้เด็กเนี่ยได้ขับเคลื่อนแล้วก็มันไปสอดคล้องกับหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะเพราะว่าในอนาคตต่อไปข้างหน้าอีกไม่กี่ปีเนี่ยน่าจะเป็น 2565 ก็จะใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะเพราะฉะนั้นก็จะสอดคล้องกับโมเดลตรงนี้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่โรงเรียนได้ขับเคลื่อนนะคะทำให้เด็กได้ทักษะทั้งเชิงวิชาการทักษะวิชาชีพทักษะชีวิตนะคะทักษะทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพราะว่าเราเอาเครื่องจักรกลต่างๆเนี่ยเข้ามานะคะในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนสิริรัตนาธรนะคะ
ค่ะนี่แล้วก็เป็น best practice ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันค่ะสำหรับโรงเรียนใดที่สนใจจะเข้ามาขอเยี่ยมชมนะคะดูงานรวมไปถึงกระบวนการในการดำเนินโครงการของโรงเรียนสิริรัตนาธรนะคะสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้ตลอดทุกวันในเวลาราชการด้วยนะคะอย่างนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผอ.บุษบงพรหมจันทร์มากๆนะคะกับเรื่องราวต่างๆที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
และอีกหนึ่งโรงเรียนครับที่นำผลงานมาแสดงในวันนี้ครับนั่นก็คือโรงเรียนสิริรัตนาธรนะครับกับผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าสีทองเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆนักเรียนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องๆครับผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าสีทองเนี่ยของโรงเรียนเนี่ยวัตถุประสงค์นี่คืออะไรครับ
วัตถุประสงค์นะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนเล็งเห็นว่าในอนาคตปีพศ
ครับ
2565 นะคะจำนวนประชากรสังคมวัยผู้สูงอายุนะคะ จะมีถึงเศษ1/4ของประเทศ และซึ่งถั่งเช่าสีทองนะคะ ตอบโจทย์มากๆค่ะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์โมเดลที่ได้สรรพคุณที่เยอะมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนนะคะ ได้จัดหลักสูตรการมีงานทำซึ่งก็ได้เล็งเห็นนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยสร้างรายได้ แล้วก็ได้นำความรู้นะคะ ไปพัฒนาต่อยอดค่ะ
แล้วถั่งเช่าเนี่ยทำไมต้องเป็นสีทองอ่ะ
ด้วยความที่ถั่งเช่าสีทองนี้นะคะ
ครับ
สามารถเพาะเลี้ยงได้ในห้องปฏิบัติการนะคะ เนื่องจากว่าถั่งเช่าสีทองเนี่ยด้วยความที่ตลาดเนี่ยต้องการถั่งเช่าทิเบตค่ะ แต่ว่าถั่งเช่าทิเบตนั้นจะต้องปลูกแค่ในสภาพภาวะที่เป็นเหมือนทิเบตเท่านั้นไม่สามารถปลูกในห้องปฏิบัติการได้ ถั่งเช่าสีทองนะคะ จึงตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่ามีสรรพคุณที่ใกล้เคียงกับถั่งเช่าทิเบตที่สุด และสามารถเพาะปลูกได้ง่ายที่สุดค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องๆนักเรียนครับพาไปชมกระบวนการสาธิตการเพาะถั่งเช่ากันเลยนะครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระบวนการสาธิตการทำเห็ดถั่งเช่านะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็คือการทำอาหารวุ้นค่ะ อาหารวุ้นเนี่ยเราจะนำส่วนผสมที่เราทำไว้นำมาผสมเข้าด้วยกันนำเข้าใส่ขวดแบนแล้วก็นำไปนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะได้อาหารวุ้น และเราก็จะมานำเห็ดตัวเห็ดถั่งเช่าที่เรา มาใส่ในขวดโหลเนี่ยแหละค่ะ ก็จะนำมาใส่ในขวดแบนที่เราทำอาหารวุ้นไว้แล้ว จากนั้นเราจะมาทำอาหารเหลวของ PDB ค่ะ ก็คือนำส่วนผสมนำมาผสมกันในขวดโหล จากนั้นนำอาหารวุ้นนำมาตัดใส่ในขวดโหล และจะเข้าเครื่องเขย่าในห้องมืดค่ะ เป็นเวลา 7 วัน เมื่อเราเขย่าเสร็จแล้ว เราก็จะได้ตัว อาหาร PDB อย่างนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะมาทำอาหารแข็ง PDC โดยเมื่อเราทำอาหารแข็ง PDC เสร็จแล้วนำตัว PDB ดูดขึ้นมาในไซลิงและหยอดเป็นรูปก้นหอยเพื่อให้เชื้อเดินเต็มขวดค่ะ และเราจะนำไปเข้าห้องมืด อุณหภูมิ 18-22 องศา แล้วเราก็จะนำไปเปิดตาดอก เมื่อเราเข้าห้องมืดเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อเรานำมาเปิดตาดอก เห็ดถั่งเช่าก็จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็ดถั่งเช่าเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ก็จะ ขึ้นเต็มขวดแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การทำผลิตภัณฑ์ก็คือ ตัวเห็ดเราจะนำไปอบแห้ง และทำเป็นตัวชงชาค่ะ
ครับ
ส่วนตัวฐานของตัวเห็ดที่มีโปรตีนเหมือนกัน เราจะนำไปอบแห้งและนำไปที่โรงงานเพื่อให้ทำเป็นแคปซูลค่ะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2สูตรค่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังพัฒนา
ครับ
สูตรแรก
สูตรไหนบ้างครับ
สูตรหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นตัวเห็ดถั่งเช่าอย่างเดียวค่ะ
ครับ
สูตรที่2ก็จะเป็นเห็ดถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือและเห็ดยามามูชิตะเกะค่ะ
จัดจำหน่ายขวดราคาขวดต่อ1ขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดหนึ่งอยู่ที่700 บาทค่ะ
700 บาท ประโยชน์ของถั่งเช่าสีทองเนี่ยเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรครับ
ก็อย่างแรกนะคะเราจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นนะคะออกซิเจนจะสามารถจับกับฮีโมโกลบินได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
จะช่วยในเรื่องของการลดความเครียด แล้วก็สมรรถนะทางเพศค่ะสำหรับใครที่มีลูกยากนะคะ อันนี้จะช่วยได้ตอบโจทย์มากค่ะ
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนฮะ
ติดต่อได้ที่โรงเรียนสิริรัตนาธรเลยค่ะ
ขายในราคา
700 บาทค่ะ
700 บาทเท่านั้นครับ
แบบที่2นะคะก็จะเป็นแบบชงชาค่ะ ผลิตภัณฑ์จะมี2รูปแบบค่ะ สามารถเลือกซื้อได้เลยค่ะ
และแบบที่2เนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะหรือว่าราคาเท่ากัน
เซตละ500 บาทค่ะ
เซ็ตหนึ่ง500 บาทครับ
ประโยชน์ที่เราได้สำหรับการทำเห็ดถั่งเช่านะคะ ก็คือเราได้รู้จักวิธีการทำกระบวนการต่างๆค่ะ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ พี่ใหม่ๆค่ะ ได้รู้จักการเข้าร่วมสังคม สามารถนำไปต่อยอดได้เป็นอาชีพ และเข้าสังคมผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งในปีต่อๆไปสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยจะมากขึ้นค่ะ เราก็เลยทำผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของผลงานที่น้องๆนะครับมานำมาแสดงในวันนี้ครับ